บอกมาได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวจัดเตรียมไว้ให้
กระบอกที่สวย
โอ้ย
ยอมอันทอสวะอันทอไม่เข้าใจ
มันก็พูดอยู่ในน้ำเนาะ
นี่ช่วยกระดกลิ้นเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมฟังไม่รู้เรื่อง
กำลังที่จะสวย
หม่อมยาเสวย
ยอมอันทอปัสสาวะอันทอไม่ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากเสวยยำอันทะปัสสาวะอาชาพุทธเจ้าค่ะ
เออ
พูดไทยกูต้องแปลไทยอีก
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันฟังไม่รู้เรื่อง
เออไอหนูพ่อเกรงว่าเมนูนี้เมืองพ่อจะไม่มีนะลูกลองเปลี่ยนเป็นเสวยอย่างอื่นไหมลูกฮะ
มันก็มีทุกเมืองนะหม่อมพ่อ
เมืองพ่อไม่มีนะลูกเมนูนี้
ยำอันทะปัสสาวะอาชามีหมดทุกเมือง
อะไรอะลูก
ยำก็คือยำเลย
เออ
อันทะคือไข่
ปัสสาวะ
ปัสสาวะคือเยี่ยว
เออ
อาชาคือม้า
เออ
องค์ราชบุตรอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ ยำอันทะปัสสาวะอาชา
ก็บอกอย่างนี้ก็ได้นี่
เมืองหม่อมสับเรียกอย่างนี้
อ๋อเป็นศัพท์ทางเมืองนู้น
พุทธเจ้าค่ะ
เมนูง่ายๆแค่นี้แม่ครัวพ่อทำได้แล้วลูกพ่อขอแบบยากกว่านี้เดี๋ยวได้ไหม
กระบอกที่จะสวย ยำมัจฉาหนวดไม่แฟบไม่ค่ะ กระบอกที่จะสวยยำมัจฉาหนวดไม่แฟบไม่ค่ะ
ตอกแซกกินซะด้วย งงกว่าอันทะปัสสาวะอาชาอีก ไอ้หนู
ยำ
ไอ้รัชดา
ฮะ
พ่อไม่รู้ว่าแปลให้หน่อยลูก
ลูกก็ไม่รู้กำลังงงกันหนวดไม่แฟบอยู่
ไอ้หนูต้องแปลไอ้หนูคนเมืองเดียวกันนะลูก
ขออีกรอบ
ยำมัจฉาหนวดไม่แฟบ
ยำมัจฉา
อ๋อ
อ้อ
เออ
ยำมัจฉาหนวดไม่แฟบ
เอออะไร
ยำก็คือยำเลย
ตรงตัว
มัจฉาคือฟาฟาฟาปา
ปลา
ป่า
มัจฉาคือปลา
จะไปแท้ไปแผ่แผ่แผ่ทุย
เออ
มัจฉาคือปลา
หนวด
หนวด
ไม่แฟบ
หนวดไม่แฟบ
คืออะไร
องค์ราชบุตรอยากเสวยยำปลาดุกฟูพุทธเจ้าค่ะ ถูกปะเนี่ย
ถูก
เดี๋ยวค่อยเข้าไปเคลียร์กันหนวดไม่แฟบกัน
กระบอกฉันยังมีอีกนะพี่
เอามาลูกสั่งมาเลยลูกพ่ออยากฟัง
กระบอกฉันอยากจะสวย
ขอเดชะสั่งไลน์แมนแดกกันเถอะ หม่อมเหงื่อแตกไปหมดแล้ว
รอรอแปลรอแปล
ขอเดชะพระเสด็จพ่อนี่กระบอกฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
โอ้ย
ขอไปก่อน ไป ย่า
เอาแล้ว
คนจีนพะยะค่ะ
โอ้โหหลายซับหลายซ้อน รัชดา
ฮะ
เขาอยากเสวยอะไรอ่ะ
ขออีกรอบเลย
กระบอกที่จะเสวย
จะเสวย
เอ
ขอไปก่อน
ขอไปก่อน
ไป ย่าคนจีนพะยะค่ะ
อย่าคนจีน ย่าคนจีนไอ้หนูอะไรลูก
ขอเดชะ
มึงถามไอ้ข้างๆได้อะไรไหม
ไม่รู้เรื่องกันเลย ขอไปก่อนไป
ขอไปก่อนนี่คืออะไร
ขอไปก่อนนี่ผัด
ผัดอ๋อขอไปก่อนผลัด
ผัด ผัดเนาะ
เออ
แล้วก็อะไรนะ
ไป
ไป
ไป ไปที่ ไป
ไป
ผัก ถูกปะเนี่ย อ๋อ ผัดผักนะ
ฮะขอ
ขอ ขอไปก่อน ผัด ไป ผัก แล้วก็อะไรนะ
ไป
ไป ผัก ช่างแม่เหอะให้ไปเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนอะไรเลยตรงข้ามกับไปอะอะไรตรงข้ามกับไป
อ๋อ
อะไรตรงข้ามกับไป
ขอ ขอไปก่อน ไป
เออตรงข้ามกับไปอะไร
แล้วก็อะไรนะ
ย่าคนจีน
ย่าคนจีน องค์ราชบุตรอยากเสวย ผัดมาม่าพุทธเจ้าค่ะ ขอไปก่อนนี่คือผัด
ผัดตรงข้ามกับไปไง
มา
เออย่าคนจีน
ย่า มา
เออ
แค่นี้นึกไม่ออก ผัดมาม่าย่าคนจีน
ไอ้หนูอยากเสวยอะไรอีกไหมลูกฮะ
พอแล้วเสร็จพระองค์ท่าน
ฮะ
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะจุกท้องแล้วนอนไม่หลับ
โอ้ไม่เอาแล้วเหรอ
ให้หม่อมเสวยมั่งยืนเหงื่อแตกเสียดแล้ว
ไอ้หนูอยากเสวยอะไรรัชดา
อยากเสวยอาหารอีสาน
อาหารอีสานเป็นพวกส้มตำน้ำตก
ไม่เอา
ลาบ
ไม่กินเลยเนี่ย
เอาแล้วอะไรลูกอยากเสวยอะไร
ก็หม่อมฉันอยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบอาหารอีสาน
กาญจนาเคยกินไหมไม่เคยนะเออไอ้หนูพ่อเกรงว่าเมนูนี้เมืองพ่อก็จะไม่มีอีกนะลูกนะ
มีเด้าเงียบ
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
อะไรล่ะเด้าเงียบ
ซอยจุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่มึงคำนั้นไม่ใช่ซอยจุแล้ว
ก็เรียกอะไร
เขาเรียกซอยยิก
แต่ซอยจุนี่ต้องกินที่สระบุรีเท่านั้นนะมีอยู่ร้านหนึ่ง
ร้านอะไรอะ
ร้านปาเจลาดวงตาเสด็จแม่
อะไรวะร้านป่าไม่คุ้นเลยนะร้านอะไรเนี่ย
ปาเจลาดวงตาเสด็จแม่
ร้านอะไรไม่มี
อ้าวร้านครูต้อไง
แม่มึงสิ
กลับเมืองเหอะเจ้าเมืองนี้นักเลงวะ
เออ ไอ้นี่ชอบให้ด่าเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะเรื่องอาหารแต่ว่า
โอ้เจ้าค่ะ